สำหรับท่านใดนะฮะที่มีความสนใจในการจะรับซื้อน้ำผึ้งสุขีรินซึ่งเป็นน้ำผึ้งแท้นะครับจากป่าฮาลาบาลาเนี่ยท่านสามารถจะติดต่อตามเบอร์โทรของที่ปรากฏณที่นี้ก็ได้นะครับ بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته วิดีโอนี้นะครับจะเป็นวิดีโอที่ต้องการประชาสัมพันธ์นะฮะโครงการหนึ่งนะครับ ฝ่ายสังคมสงเคราะห์สำนักพิมพ์ซาบิกูลของเราเนี่ยนะครับพยายามที่จะมีการช่วยเหลือพี่น้องมุสลิมของเราหรือที่ไม่ใช่มุสลิมนะฮะที่มันมีให้มีความหลากหลายให้มากที่สุดนะครับอย่างเช่นในกรณีที่เราได้สร้างอะไรนะฮะสร้างห้องน้ำสร้างบ้านนะฮะก็เป็นการช่วยเหลือหนึ่งการมอบซะกาตการมอบถุงยังชีพหรือแม้กระทั่งการส่งเสริมอาชีพต่างๆนะครับอย่างเช่นในวิดีโอในคลิปนี้นะฮะผมนะฮะใครจะนำเสนอโครงการหนึ่งนะฮะที่ฝ่ายสังคมสงเคราะห์ของเราเนี่ยฮะภูมิใจจะนำเสนอให้กับพี่น้องก็คือว่าเป็นโครงการที่บูรณาการในการส่งเสริมอาชีพให้กับพี่น้องมุสลิมของเราในขณะเดียวกันก็คือว่าเราเนี่ยก็คือเอาผลผลิตหรือสินค้าของพี่น้องนะฮะไปแจกจ่ายให้กับ ผู้ที่มีความลำบากยากจนนะครับอย่างเช่นในกรณีของกิจกรรมในครั้งนี้นะครับเราได้ทำการอนุมัติเงินจำนวนหนึ่งนะครับเพื่อต้องการที่จะซื้อผลผลิตของพี่น้องนะฮะในเขตพื้นที่ของอำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาสนะครับถ้าพี่น้องก็คือรู้ดีนะฮะว่าไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นอะไรครับไอ้ตัวนี้ก็คือเป็นน้ำผึ้งนะครับน้ำผึ้งแท้นะฮะจากน้ำผึ้งป่าซึ่งไม่ใช่น้ำผึ้งเลี้ยงนะฮะน้ำผึ้งป่าจากป่าเขตฮาลาบาลานะฮะซึ่งน้ำผึ้งป่านี้ก็คือว่าเป็นน้ำผึ้งที่ ผึ้งนะครับผึ้งเนี่ยได้ทำการที่จะดูดนะฮะ เกสรของพืชพันธุ์ต่างๆในเขตพื้นที่นะครับซึ่งบางฤดูกาลเนี่ย บางฤดูกาลมันก็จะมีพืชพันธุ์ต่างๆที่แตกต่างกันไปมันส่งผลต่อ รสชาติของผึ้งกลิ่นของน้ำผึ้งนะฮะมันก็จะมีความแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับฤดูกาลของ การดูดนะฮะการดูด เกสรของเกสรดอกไม้หรือเกสรดอกไม้ของพืชพันธุ์ต่างๆนะครับซึ่งน้ำผึ้งป่านี้นะครับ ค่อนข้างจะหายากและก็มันจะมีฤดูกาลเฉพาะนะครับอย่างเช่นณขณะนี้นะฮะน้ำผึ้งป่า บาลาบาลาเนี่ยคือก็จะเริ่มหมดแล้วนะครับซึ่งน้ำผึ้งนี้นะครับเป็นน้ำผึ้งที่มีลักษณะแท้นะครับคือถ้าดูลักษณะสีเนี่ยก็คือเป็นน้ำผึ้งใหม่นะครับ เรามันก็จะมีวิธีการต่างๆในการที่จะ ทดสอบว่านะครับทดสอบว่าน้ำผึ้งแท้เนี่ยจะมีลักษณะยังไงเดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์ในคลิปหน้าเนี่ยคือผมจะเรียนให้พี่น้องได้เป็นตัวอย่างในการสาธิตว่าการที่จะพิจารณาว่าน้ำผึ้งแท้ไม่แท้เนี่ยมันจะมีกี่วิธีอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นในกรณีโครงการของเราเนี่ยเราได้ทำการ ช่วยเหลือส่งเสริมอาชีพของพี่น้องโดยการที่เรารับซื้อนะครับรับซื้อผลิตภัณฑ์ที่ได้จากของพี่น้องสินค้าที่จากของพี่น้องในพื้นที่ที่มีความยากจนนะครับและก็หลังจากนั้นนะฮะเราเอาสินค้าเนี้ยเราอาจจะเอาน้ำผึ้งนี้นะฮะเตรียมไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องนะฮะเตรียมให้แจกจ่ายให้กับพี่น้องที่มีความยากจนหรือพี่น้องที่อยู่ในสภาวะที่ลำบากหรือพี่น้องที่มีอาการป่วยอยู่นะฮะเพราะว่าน้ำผึ้งเนี่ยเป็นได้ทั้งยามีสรรพคุณทางยามากมายและอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นอาหารชั้นดีนะฮะสำหรับคนที่รักสุขภาพด้วยนะครับซึ่งกิจกรรมของเรานะฮะของฝ่ายสังคมสงเคราะห์ของเรานี้นะครับเราคาดหวังว่าเราเนี่ยจะมีกิจกรรมที่ส่งเสริมอาชีพของพี่น้องให้พี่น้องเนี่ยคือมีแหล่งในการที่จะ ค้าขายหรือมีแหล่งในการที่จะส่งออกสินค้านะครับซึ่งเราเนี่ยถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องสมทบการช่วยเหลือของพี่น้องและอีกครั้งหนึ่งคือเราเนี่ยเป็นองค์กรที่ไม่แสวงหากำไรดังนั้นนั่นคือสินค้าที่เราซื้อมาจากพี่น้องซึ่งเป็นเงินจากการบริจาคของพี่น้องมือบนทั้งหลายเนี่ยเราก็จะเอาสิ่งนี้ไปมอบให้กับผู้ที่มีความยากจนหรือผู้ที่มีความต้องการอีกทีหนึ่งซึ่งกิจกรรมของเราเราก็มองว่าเป็นการช่วยเหลือทั้งสองด้านด้านของผู้ขายเองในการส่งเสริมการอาชีพและอีกด้านหนึ่งก็คือเอาสิ่งนั้นไปมอบให้กับคนที่มีความลำบากนะฮะเหล่านี้นะครับเป็นกิจกรรมหนึ่งที่เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เราภูมิใจจะนำเสนอให้กับพี่น้องนะครับสำหรับท่านใดนะฮะที่มีความสนใจในการจะรับซื้อน้ำผึ้งสุคีรินซึ่งเป็นน้ำผึ้งแท้นะครับจากป่าฮาลาบาลาเนี่ยท่านสามารถจะติดต่อตามเบอร์โทรของที่ปรากฏณที่นี้ก็ได้นะครับซึ่งหรือจะติดต่อมาที่ผมก็ได้นะครับเบอร์โทรตามที่ปรากฏนี้เช่นกันนะครับขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบแทนพี่น้องทุกท่านนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์